เปิดสปริงเกอร์ข้างบนให้ บ่ให้ออกมาเล่นนอก เล่นอยู่ในกรง ดิ้นตายอยู่บัดเพิ่นบ่เคยพ้อน้ำ จักสิยืนไสนั่นนะ ห่าวดองดอง เพราะมันตื่นน้ำเด้ห่าวใส่น้ำ เอา เล่นน้ำแบบ ห้อยหัวก็ได้ โอ้ย <laughs> ลุกแล่นเลย บ่อยากมาบ่เหอ บ่อยากมาเล่นบ่ช่วงนี้แหม เย็นดี เห็นบ่เขาเล่นพี้ เขาเย็นดี เจ้าของตื่นน้ำติเดี๋ยวนี้ ตื่นน้ำบ่ เทิงอยากมาเทิงเทิงกล้าๆกลัวๆ โอ้ ปูเป้คือเล่นน้ำจนเมียแอแลแท้ลูก จักไผเป็นไผเลยล่ะติล่ะ <laughs> จีโกย้านน้ำสองรายนี่